โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พีซก็จะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับ อืม เกมใช่ มันชื่อ Blox Fruits ใช่ไหมไม่ใช่ Blox Fruits นะ เออ พีซก็จะมาเล่น Blox Fruits กันนะ ตอนนี้มันก็อัปเดตใหม่เป็น สิบเจ็ดจุดสาม นะ เออ มันก็มีหมัดใหม่กระดาบใหม่เข้ามานะ วันนี้พีซก็จะมาสอนทำหมัดใหม่ที่ชื่อว่า God Human กันนะครับคนดู เออ ถ้าอยากทำก็ตามกูมานะ เออ นี่เดี๋ยวพาไปเลยดีกว่า ไม่พูดทำทำเพลงไป นี่ก็เดินลงมาตรงนี้ เอ้ย ถ้าวิ่งใหม่เหรอ เย้โคตรเท่อะ ไอ้เหี้ย นี่ แล้วก็ดูท่าเดิน เย้ Blox Fruits แม่งอัปเดตมาอย่างเท่อะครับคนดู เออ นี่ก็ตามกูมานะ ไม่นอกเรื่องละ มา ตามมาเดี๋ยวพาไปทำหมัด God Human มันก็เป็นหมัดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับคนดู แบบอัปเดตวันนี้พี่ก็รู้แจ้งในวันนี้เลยอะที่พี่รู้ได้อะเพราะพี่เป็นแอดมิน Blox Fruits นะครับ อืม แบบเป็น developer อะอนาคตอัปเดต สิบแปด ก็เดี๋ยวก็มีดาบโรเจอร์เข้ามาแล้วพี่เป็นคนทำเองอะ modeler พี่ก็เป็นพี่เหมือนกันนะ animate อันเนี้ยพี่ก็เป็นคนทำเองนะ เออ เออ อันนี้กูหยอกเล่นนะ กูไม่ใช่ developer หรอก กูแค่รู้เฉยๆมา นี่ฮะ เออ ลืมบอกเลย นี่ เดินมาต้นไม้ตรงนี้นะ เนี่ย หลังเนี้ย เนี่ย ก็ขึ้นมาฝั่งนี้นะ มันจะมีแง่งอยู่เนี้ย เห็นไหม รูตรงนั้นนะ เออ ให้มึงเข้าไปนะ อืม แล้วก็เห็นหลุมไหม กระโดดลงไปแค่นั้นแหละ เออ มึงก็จะเจอกับไอ้นักบวชที่นักบวชปากฉีกอะ เออ เนี่ย ตัวเนี้ย เออ มึงให้มึงคุยนะ นี่มันก็จะบอก อ้า อ้า แบบนี้นะ เออ มันก็จะบอกให้มึงไปหาหางปลา ยี่สิบ อัน แล้วก็เศษแมกมา ยี่สิบ อันนะ แล้วก็เฮีย dragon scale แปลว่าอะไรวะ ขนาดมังกร สิบ อันแหละ เออ แล้วก็ mythic drop มาอีก สิบ อัน ถ้าไม่รู้ว่ามันหาจากไหนนะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่ เห็นยัง เออ ก็พี่ก็ขออนุญาตไปหามาก่อนนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมา แฮ่ โอเคครับ คนดูตอนนี้พี่ก็ไปฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เออ ก็มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เออ เนี่ยเลื่อนลงไปล่างสุด แล้วก็จะเป็นแบบสี่อันนี้นะ เนี่ย dragon scale fish tail mythic drop magma ore เนี่ยฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เรามีครบหมดเลยใช่ไหม เออ ผมลืมบอกเลยนะ มันต้องมีหมัด วี สอง ทั้งหมดอะสี่ร้อย มาทุกอันนะฮะ เออ คนดูก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะฮะ ไอ้เชี่ย นี่นะ ก็มาคุยกับไอ้เชี่ยนี่ มันก็อ้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็นี่มันก็จะเปลี่ยนใหม่ Would you like learn God Human นะฮะ นี่ ห้าล้านกับ ห้าพัน fragment ผมก็มีแล้วนะ อืม ก็จริงๆ ตอนนี้ก็มีตังค์อยู่ เจ็ดสิบ ล้าน เพราะพี่เป็นสุลต่านเนี่ย เออ แบบไม่ใช่หรอก พี่เป็น developer พี่เสกเงินตอนไหนก็ได้ เออ มันก็เสกตังค์ก็ ก็เรียนไปนะนี่ เออ แล้วก็จะได้หมัด God Human นะ ไหน ไหนดูท่าต่อยดิ เย้โคตรเท่อะคนดูไอ้เชี่ย เดี๋ยวผมจะรีวิว skill เร็วๆนี้แหละ ไม่ ไม่เกินพรุ่งนี้หรอก เออ เดี๋ยวผมมารีวิว skill ให้ดูนะ อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คนดูไปแล้วครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้